สวัสดีเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นเสื้อตัวแรกที่ได้ไปแล้ว จากน้องออม มาจากนครศรีธรรมราช เดี๋ยวว่าพี่ยังลอก ไอ้พี่บ่าวต้องขอโทษน้องออมด้วยนะ ที่ว่าเพิ่งมาเห็นเม้น มันมาตั้ง 12 วันแล้ว เพราะว่าพี่บ่าวก็ไม่คิดว่าจะมีคนนั่น แต่พี่บ่าวก็ดีใจที่น้องได้ร่วมสนุกกันนะฮะ โอเคเพื่อนๆ อันเนี้ยจะบอกน้องออมอย่างหนึ่งก่อนว่ามันเป็นเสื้อวินเทจนะน้องออม อายุเกือบ 40 ปีแล้ว เพราะมันเป็นเสื้อที่ตั้งแต่ปี 1984 แล้วปีนี้ใช่ไหม อีก 3 ปีก็ 40 ปีพอดีเลย สภาพมันก็จะแบบว่ามีรูมีอะไรนิดนึง แต่ว่าพี่บ่าวซักเสื้อนี่เนี่ยให้น้องเรียบร้อยแล้วเนอะ ก็ขอบคุณมากๆ ที่ร่วมสนุกนะ ดีใจ ดีใจ ดีใจหลายๆ เนอะ ทุกภาคเลย อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆ ชอบเสื้อตัวไหนในคลิปไหนก็เม้นมาใต้คลิปอันนั้น แล้วเดี๋ยวเป๋าก็จะส่งไปนะ เดี๋ยวมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยววันนี้พี่บ่าวจะส่งให้วันนี้เลยนะครับ นี่ สำหรับภารกิจวันที่ 39 ใส่เสื้อไม่ซ้ำ ถ้าเพื่อนๆ ชอบ EP นี้ก็ชอบเสื้อนะ ชอบเสื้อก็เขียนชื่อที่อยู่มาแล้วเดี๋ยวเป๋าก็จะส่งไปให้เพื่อนๆ อันนี้ต้องขอโทษน้องออมด้วยนะ ส่งสาย เพราะว่าพอมาเช็คดูแล้วมัน 12 วันแน่ ขอโทษจริงๆ แต่ว่าส่งนะเจ้า เดี๋ยววันนี้รีบส่งให้เลย รอเสื้อพี่บ่าวเด้อ สวัสดีครับ